วันนี้เรานั่งข้างนอกนะคะ อันนี้มันเป็นเครื่องทำความร้อนนะคะ แต่มันใช้ถังแก๊สแบบนี้นะคะ ตอนแรกๆเรามาใหม่ๆเรากลัวมากเลยนะคะ เรากลัวถังแก๊สมันจะระเบิดนะคะ แล้วเราก็นั่งอยู่ที่ตรงนี้นะคะ เราก็จะทำคลิปตรงนี้ วันนี้เรานั่งข้างนอกนะคะ สวัสดีค่ะ ปริชาตินะคะ ปริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องมิจฉาชีพนะคะ มิจฉาชีพในประเทศนอร์เวย์ก็มีนะคะ ทุกๆคน เราเองเนี่ยเราไม่ค่อยได้จะเจอเจอมิจฉาชีพในประเทศนอร์เวย์สักเท่าไหร่ แต่ว่ามันเป็นเรื่องในครอบครัวของเราเนาะ เราอะนั่งทำคลิปอยู่เอ่อนั่งนั่งทำคลิปวิดีโอ YouTube นี่แหละ ทีนี้แฟนเราน่ะเขาก็บอกให้เราหยุดเนาะเขาบอกเขามีเรื่องจะเล่า เขาบอกว่าพี่ชายของเขาเนี่ยจะซื้อโทรศัพท์ iPhone สิบสี่ Pro นะคะ สิบสี่ Pro เนี่ยก็คือมันจะมีขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเขาจะซื้อในราคา สี่พัน โครน เราก็เลยบอกว่าอ๋อเหรอทำไมถูกจัง เพราะว่าโทรศัพท์ iPhone เนี่ยถ้าเราจะซื้อจริงๆเนี่ยมันราคาเอ่ออย่างน้อยๆต้องหมื่นกว่าโครนนะคะ เขาก็บอกว่าเอ่อพี่ชายเขาเนี่ยดูใน Facebook แล้วผู้หญิงคนนี้เขาเอาโทรศัพท์เก่ามาขาย แต่โทรศัพท์ที่เขาจะเอามาขายเนี่ยมันไม่ได้เก่า มันเป็นโทรศัพท์ใหม่เอี่ยมเลย แกะกล่อง ซึ่งเขาได้ของขวัญมาจากญาติ ทีนี้เราก็เลยหยุดวิดีโอ เพราะว่าหยุดตรงที่เขาบอกว่าเป็นโทรศัพท์ใหม่แกะกล่องแล้วขายเพียงแค่ สี่พัน เราก็เลยรีบหยุดวิดีโอแล้วเราบอกว่าเธออย่าเพิ่งให้พี่เธอโอนเงินนะ เพราะว่าตัวฉันน่ะไม่เชื่อ ฉันไม่ใช่คนฉลาด แต่ว่าฉันไม่เชื่อหรอก เพราะว่าถ้าเป็นฉัน ฉันได้รับของขวัญมาจากญาติพี่น้อง ใหม่เอี่ยมแกะกล่อง เรายังไงเราก็ไม่ยอมขายขาดทุนนะคะ เราเรายังไงเราจะไม่ยอมขายในราคาแค่ สี่พัน โครน ยังไงเราก็ไม่ยอมขายแน่ ถ้าสมมุติว่าโทรศัพท์เครื่องละ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถ้าเราอยากจะขาย เราจะขายในหนึ่งเอ่อในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน เพราะว่าถ้ามันใหม่แกะกล่องจริงๆเนี่ย เราขายถูกกว่าพันหนึ่งหรือ สองพัน โครนนะก็มีคนซื้อเราอยู่แล้ว แต่คนนี้มันเหมือนมิจฉาชีพ เราคิดอยู่ในใจว่า เอ้ยทำไมใหม่แกะกล่องถึงขายแค่ สี่พัน อันนี้เราสงสัย แต่ถ้าคนคนนั้นเขาบอกเราว่าโทรศัพท์เนี่ยเขาซื้อมาได้หนึ่งเดือน แต่เขาทำตก แล้วเขาเอาไปซ่อมให้เรียบร้อยแล้ว แล้วเขาขายในราคา สี่พัน โครนเนี่ย อันเนี้ยเราอาจจะเราอาจจะตัดสินใจซื้อนะคะ แต่ถ้าบอกว่าใหม่แกะกล่องได้เราได้รับของขวัญมาจากญาติเนี่ย ก็คือเราไม่ซื้อนะ เพราะเราคิดว่าเอ่อมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาขายถูกขนาดนั้นน่ะนะคะ ทีนี้แฟนเราเนี่ยเขาได้ฟังจากเราเขาก็เลยรีบเขียน Messenger ไปบอกพี่ชายเขาว่าปาริชาติเขาไม่เชื่อ ว่าโทรศัพท์อะไรจะถูกขนาดนั้น ถ้าเราไม่เห็นของจริงเราจะไม่เชื่อเลยทีนี้พี่ชายเราเขาก็นึก นึกประหลาดใจขึ้นมากับคำพูดที่เราพูดนะคะเขาเขาก็ประหลาดใจเหมือนกันเขาฉุกคิดฉุกคิดขึ้นมาเหมือนกันเขาก็เลยถามผู้หญิงคนนั้นไปว่าเอ่อ เอ่อโทรศัพท์เนี่ยจะไปรับได้ที่ไหน เขาก็บอกว่าเขาอยู่ที่เมืองอดดะอดดะเนี่ยมันก็ขับรถไปประมาณจากบ้านเราเนี่ยแค่สองชั่วโมงเนาะทีนี้เราก็เลยบอกว่าเอ่อถ้าอยู่ในตัวเมืองอดดะเนี่ยเดี๋ยวเราไปเที่ยวเรินดานกันไหมถ้าเราไปเที่ยวเรินดานเนี่ยก็คือมันขับรถไปที่อดดะมันก็แค่ไม่กี่ไม่กี่นาทีนะคะ เราไปเห็นเราก็เลยบอกว่าเนี่ยบอกเขาสิว่าเราจะไปอดดะแล้วเราจะไปรับด้วยตัวเองก็คือหมายความว่าถ้าเราได้เห็นของและมันเป็นใหม่จริงๆเราก็จะโอนเงินให้ สี่พัน แต่เราไม่อยากให้พี่ชายแฟนเราเนี่ยโอนเงินไป สี่พัน เลยเพราะว่าเราไม่เห็นของนี่เราจะไปโอนเงินให้เขาได้ยังไงแล้วมันไม่ได้น่าเชื่อถือเลย ทีนี้พอพี่ชายเราเขียนไปอย่างนั้นเขาก็เลยว่าพี่ชายเรากลับมาว่าเรื่องมากถ้าไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อ เอ่อ ถามนู่นถามนี่รีบๆโอนมาเลย ทีนี้พี่ชายเราเนี่ยเขาก็ลังเลเนาะเขาบอกว่าเอ่อมีคนต่อคิวเขาเนี่ยจะเอาโทรศัพท์เยอะมากแต่ถ้าพี่ชายเราไม่โอนเขาจะให้คนอื่นพี่ชายพี่ชายแฟนเราเนี่ยเขาก็ลังเลลังเลเพราะเขาอยากได้นะคะ ทีนี้ เขาก็เลยเขียนไปถามผู้หญิงคนนั้นว่าจะโอนเงินให้ให้กับใคร เขาบอกว่าให้แฟนพี่ชายแฟนเราเนี่ยโอนเงินไปให้เพื่อนเพราะโทรศัพท์มาเป็นของเพื่อน และเราก็เลยตอบกลับไปว่า เอ่อก็ไหนตอนแรกบอกว่าเป็นของเธอไงตอนที่จะขายให้บอกเป็นของเขาแต่พอเราจะโอนเงินให้ให้เราโอนเงินไปที่คนอื่น ทีนี้เราก็ยิ่งแปลกใจใหญ่เราก็เลยบอกพี่ชายแฟนเราว่า ถ้าเป็นฉันฉันไม่ซื้อแต่ถ้าเธอซื้อแล้วเธอโอนเงินไปแล้วเธอจะเสียเงินฟรีเพราะอันนี้มันเป็นมิจฉาชีพเราไม่น่าเชื่อถือ ทีนี้พี่ชายแฟนเราเนี่ยเขาเห็นว่าเราพูดพูดอ่าพูดแบบเราไม่เชื่อเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่เชื่อคนนี้เลยเราจะไม่โอนเงินเลยเราบอกว่า เธออย่าเธออย่าคิดว่าเออเอากิเลสว่าเธออยากได้โทรศัพท์แล้วเธอจะเสียเงินสี่พันมันเป็นไปไม่ได้ฉันขนาดฉันเป็นคนต่างชาติฉันเป็นคนไทยอ่ะ ฉันยังไม่คิดที่จะขายในราคาถูกขนาดนั้นเลยถ้าของสิ่งนั้นมันใหม่จริงๆถ้าโทรศัพท์หมื่นสี่ฉันจะฉันจะขายในราคาหมื่นสองถ้ามันถ้าเราอยากที่จะขายจริงๆอ่ะเราก็พูดกับเขาอย่างนี้เนาะเราก็ไม่ได้สนใจนะว่าเขาจะ ถ้าเขาจะโอนก็ช่างเขาเงินเขาเราคิดอย่างนั้น เสร็จแล้วพี่ชายแฟนเราเนี่ยเขาตัดสินใจคือเขาไม่โอนเงิน พอไม่โอนเงินเสร็จวันรุ่งขึ้นผู้หญิงคนนั้นเขาก็เขียน message มาหาพี่ชายแฟนเราบอกว่าเธอจะซื้อไหมถ้าไม่ซื้อฉันจะให้คนอื่น พี่ชายแฟนเราบอกว่าไม่ซื้อเพราะว่าไม่ได้อยากได้ของถูกเขาบอกเขาจะไปซื้อเออเขาจะไปซื้อที่อื่น ก็คือผู้หญิงคนนั้นเขาก็เลยให้แบบนี้แฟนแฟนพี่ชายเรามาทีนี้พี่ชายเราเลยรู้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพเขาก็เลยมาฉุกคิดขึ้นได้แล้วเขาบอกเราว่าอุ้ยปริชาติถ้าฉันไม่คุยกับเธอนะก็คือแอบซื้ออยู่คนเดียวคิดว่าแอบซื้ออะเข้าใจไหมแอบซื้ออุ้ยได้ของถูกแอบซื้อไม่บอกใครอะไรอย่างเงี้ยก็คือเงินสี่พันนะก็จะต้องเสียนะคะ ในครอบครัวเราก็มาคุยกันเนาะ เราพี่ชายแฟนเราเนี่ยนะเขาบอกว่าปริชาติเธอคิดว่ามันจะขายโทรศัพท์ได้กี่เครื่องแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดมีคนหลงเชื่อนะมันคงได้เงินวันหนึ่งอะละละหลายหลายเครื่องใช่ไหมเครื่องละสี่พันเครื่องละสี่พันแต่จริงๆแล้วมันไม่มีโทรศัพท์หรอกมันเอารูปมันเอารูปภาพแฟนพี่ชายแฟนเราเนี่ยเขาก็เลยเอารูปภาพอะ มาดูเขาบอกรูปภาพเนี่ยอาจจะเอามาจากของคนอื่นด้วยซ้ำไม่ใช่ของจริงอาจจะเอามาจากเว็บไซต์ต่างๆแล้วก็เอามาลงว่าเป็นโทรศัพท์ใหม่ที่ตัวเองอยากขายแล้วก็มาหลอกขายถ้าเกิดใครเสียรู้เนี่ยก็คือต้องเสียเงินฟรีไปเลยนะคะ สี่พัน
และก่อนที่เราจะให้เพื่อนๆดูค่าใช้จ่ายเนี่ยการที่เราเอาค่าใช้จ่ายเนี่ยมาให้เพื่อนๆดูเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะไปทวงบุญคุณเพื่อนคนนั้นนะคะเราเพียงแต่ที่จะทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นว่ากินกันเล็กๆน้อยๆแล้วแบ่งกันกินอยู่ที่บ้านน่ะยังราคาเท่านี้เลยแต่ถ้าเราไปกินและไปสังสรรค์ข้างนอกบ้านน่ะทุกๆวันน่ะก็คือมันต้องมากกว่านี้เพียงแต่เราอยากจะเปรียบเทียบให้ทุกๆคนเข้าใจเท่านั้นเองนะคะ
ทีนี้ก่อนที่เราจะจบคลิปนะคะเราก็จะพูดสังคมของการมีเพื่อนตัวเราอ่ะเราไม่ค่อยมีเพื่อนเยอะแล้วก็ไม่ได้มีสังคมที่ใหญ่มากนะคะไม่ได้ไม่เราไม่ได้อยู่ตัวเมืองใหญ่ก็คือตัวเมืองที่เราอยู่เนี่ยเป็นแหล่งธรรมชาติเป็นแหล่งภูเขา อ่าเป็นแหล่งที่ไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวผับก็มีอยู่ผับเดียวก็เป็นเป็นเป็นเหมือนผับเพื่อชีวิตเป็นผับของคนชรานะคะเป็นผับของคนแก่คนที่อยู่ในเมืองเรานี้ก็คือคนที่เป็นคนชราคนที่อยู่ในเมืองที่เราอยู่เนี่ยเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยก็คือเขาจะอยู่เรียนแค่ปหนึ่งปสองปสามปสี่ปห้านะคะพอเขาจะไปเอ่อไปเรียนต่อเนี่ยเขาก็จะไปตัวเมืองใหญ่ๆเช่นอุสโล เมืองบาเกนเมืองสตาวางาเพราะว่าตัวเมืองเหล่านี้จะมีสถานศึกษาแล้วก็จะเขาก็จะหางานได้ง่ายเมืองที่เราอยู่นี้นะคะก็คือจะเป็นเมืองเล็กๆเป็นเมืองของเอ่อคนชราคนส่วนใหญ่ที่ทำอาชีพนี้หากินที่นี่ก็คือเอ่อพี่เลี้ยงเด็ก คนนางพยาบาลผู้ช่วยนางพยาบาล อะไรพวกเนี้ยก็คือจะเป็นอาชีพหลักของของคนแถบนี้ที่เราอยู่นะคะทีนี้เราจะเล่าให้ถึงฟังให้ถึงเรื่องเพื่อน เราเนี่ยมีเพื่อนอยู่คนนึงก็อยู่ข้างๆบ้านเรานี่แหละก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะเพื่อนเราคนนี้เขาก็ชอบทำอาหารแล้วเขาก็เอามาตั้งเอาไว้หน้าบ้านก็คือก็เอาตั้งเราไม่ได้ออกอะไรให้เราไม่ได้ออกค่าใช้จ่ายอะไรแต่ว่าบางทีเพื่อนเราก็มีน้ำใจแล้วก็เอาอาหารมาตั้งไว้หน้าบ้านทีนี้เวลาที่เราอยากจะกินอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราจะโทรไปถามเพื่อนว่าเออวันนี้ว่างไหมทำขนมน้ำน้ำยาแกงป่าให้กินหน่อยแล้วก็พูดกับถามเพื่อนเนาะเพื่อนก็บอกเออยังไม่ว่างแต่ตอนสักเที่ยงเที่ยงมานะทีนี้พอพอเที่ยงเที่ยงเราอยากให้เพื่อนทำอะไรให้กินใช่ไหม มันก็เป็นขนมจีนน้ำยาธรรมดา ธรรมดานะคะเราก็กินกันสองคนเนอะทีนี้เราจะบอกราคาราคาที่ว่าเราไปซื้อของมาเนี่ย ก็คือ อ่ารวมกันนะคะทั้งร้านอาหารไทยแล้วก็ที่เราไปซื้อที่ซูเปอร์ที่นี่นะคะก็จะเป็นเงินทั้งหมดสี่ร้อยหกสิบสามโครน ถ้าคิดเป็นเมืองไทยก็ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ โครนนะคะอันนี้คือการที่เราไปไปหาเพื่อนไปสังคมกับเพื่อนแค่สองคนนะ ลองคิดดูก็แล้วกัน แต่ถ้า เราจะไปกินอาหารข้างนอกบ้าน ทุกๆวันนะคะ เราจะต้องจ่ายค่าอาหารอย่างน้อย จานละสามร้อยโครนแล้วก็เครื่องดื่มก็อีกต่างหากถ้าดื่มเบียร์ก็อีกต่างหากค่าแท็กซี่ก็อีกต่างหากนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นไปอีกเราอยากให้เพื่อนๆคิดว่าถ้าเราอยู่ประเทศนอร์เวย์แล้วเราทำงานได้เงินเดือนเท่านี้ถ้าเราจะสังคมนอกบ้านทุกๆวันเนี่ยก็คือมันไม่พอนะคะ แล้วเพื่อนเราคนนี้ เวลาเราซื้อของทั้งหมดไปให้ไปทำให้เขากินใช่ไหมก็คือเราก็หารกันเขามีขนมจีนเขามีพริกเขามีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแต่เราเนี่ยเพียงแต่ซื้อของไปสมทบไปช่วยเพื่อนเราก็กินด้วยกันพอเวลาเรากินเสร็จเพื่อนก็ไม่อยากเอ่อเพื่อนก็ไม่อยากเอาไว้คนเดียวใช่ไหม ก็เพื่อนก็แบ่งไว้ที่เหลือก็แบ่งมาให้เราใส่หม้อและเราก็กินได้อีกสองมื้อนะคะ อันนี้เราแค่เล่าให้ฟังเฉยๆว่าสังคมเวลาที่เรามีเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราอยากจะอธิบายว่าเราจะไปสังคมนอกบ้านทานอาหารนอกบ้านทุกๆครั้งเนี่ยมันไม่พอเราก็จนตายพอดีนะคะบางทีเราก็ต้องมีสังคมแบบกินอาหารร่วมกันแล้วก็เอาอาหารมาแชร์กันบ้างนะคะเอ่อเราอะเราอยากไปกินนะสมมุติว่าถ้าเรามีเพื่อนแล้วหนึ่งปีเรามาเจอกันครั้งหนึ่ง และเราก็พากันไปกินในร้านอาหารและเราก็จ่ายใครจ่ายมันนะคะแต่เรามากินอาหารร่วมกันและเราก็มาพูดมาคุยกันว่าเออเป็นยังไงบ้างทำงานเป็นยังไงชีวิตครอบครัวเป็นยังไงอ่ะเราก็อยากทำนะคะแต่เมืองที่เราอยู่เนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้มีร้านอาหารเยอะเหมือนอุสโลนะอุสโลเนี่ยเขาจะมีร้านอาหารไทยร้านอาหารจีนร้านอาหารแขกร้านอาหารเวียดนามนะคะเราสามารถที่จะเลือกกินได้ตามใจชอบเพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่เราไปสังสรรค์กับเพื่อนๆปีละหนึ่งครั้งเนี่ยมันทำให้เกิดความสนุกสนาน <laughs> นึกออกไหม แต่เราเนี่ยร้านอาหารไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็มีร้านพี่เราร้านอาหารไทย แล้วก็มีร้านเราซึ่งเป็นร้านขายพิซซ่านะคะ แล้วนอกนั้นนั้นก็เป็นร้านอาหารซ้ำๆกันมันไม่มีอะไรแปลกใหม่นะคะ มันก็เลยดูไม่น่าสังสรรค์เท่าไหร่ แต่ถ้าเราจะไปไกลจากบ้านอย่างสมมุติว่าถ้าเราจะไปไกลจากตัวเมืองซาวด้าเนี่ยต้องขับรถไปถึงสองชั่วโมง ไปฮอกกซุน ทีนี้บางทีอ่ะเพื่อนก็ไม่ว่างตรงกันบ้างล่ะ มีปัญหาว่าเออผัวไม่ให้ไปบ้างล่ะมันก็เลยไม่มันก็เลยไม่ได้สนุกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็กินอยู่ แถวแถวบ้านเราเนี่ยก็อาหารมันก็น่าเบื่อเนาะ ทีนี้เราก็จะมาจบคลิปกันด้วยบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราไปกินบ้านเพื่อนนะเพื่อนก็ทำให้กินนะเราก็เราก็ชอบกินนะแล้วว่ามันอร่อยดีเพราะว่าเขาใส่เครื่องเยอะเขาใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรให้เรากินเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันอร่อยถูกปากเราแต่อาจจะไม่ถูกปากคนอื่นแต่ว่าสำหรับเราเราคิดว่ามันอร่อยนะคะแล้วก็มีภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับน้ำยาขนมจีนที่เราไปกิน กับเพื่อนนะคะสุดท้ายนะคะเราขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มากด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เรานะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
นี้นะคะเราก็ลืมซื้อปลากระป๋องนะ เพื่อนโมโหมากนะคะสั่งอะไรไม่ได้เรื่องนะคะไปซื้อมาปลากระป๋อง วันนี้เราก็จะทำขนมจีนนะ
ต้องตักฟองออกก่อน
หม้อ หนึ่งวัดนะคะกินสองคนนะคะเนี่ย
อ่ะผักเธอ
อันนี้ผัก ผักของเรานะคะ ขนมจีน เราจะกินแล้วนะคะกินไม่มากไม่มายนะคะเพราะเกรงใจเพื่อนเอาแค่หมดหม้อพอ
จัดการไปหมดเลยนะหม้อนี้ฉันให้เธอ
อืม ผดพ่อมันนอบาน
รับผิดชอบไปนะคะ
ผดพ่อมันนอบาน
นางอยากกินเพื่อนๆนี่ละมุนแล้วจัดให้
อืมจัดให้จัดเต็มนะคะใส่ทุกอย่างนะคะ เราชอบกินงอกถั่วนะบางคนเขาไม่ชอบนะแต่เราชอบ
กูดูก่อนนะไม่แน่ใจ
เดี๋ยวเราจะชิมนะชิม
เออ
อืม
นี่ก็อันนี้นะนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เอานกพิราบ
แซ่บเวอร์นะคะ
เขาตีไป
ไม่มีความสุขเท่ากินขนมจีนนะไปกินอะไรก็แล้วแต่
ของโปรดปาริชาติเลยนะเพื่อนๆ ไปเสียบคลิปไป
เดี๋ยวเราจะกินลูกชิ้นปลา ไม่ได้ทำเองหรอกซื้อ อืมอร่อยอ่ะ
เสียงดังนะ
หมดแล้วนะคะ จานที่หนึ่งนะคะ นี่นะ เพื่อนจานเบลเลอร์ขนาดนี้เพื่อนเรากินหมดนะคะ แต่เราแต่เราจานน้อยๆแต่เราสามจาน ต่อไปนะคะ ต่อไป เปิดตู้เย็นออกมา เราซื้อกินคนเดียวแล้วเราไม่แบ่งคู่นะบกสลุนหรอก เราไม่แบ่งเพื่อนนะคะ อันนี้คือไอติมนะคะ ความอ้วนเราจะไม่แบ่งใคร เราจะอ้วนอยู่คนเดียว เราจะมีความสุขคนเดียว ขี้เกียจเอาขาตั้งกล้องมา เราก็เลยทำแบบนี้นะ ขี้เกียจไม่เอาไอปู อันนี้เป็นไอติมนะ ตักๆเราชอบกินนะ จะบอกเลยนะว่า อย่ามาบังคับเรานะว่าไม่ให้เราอ้วนนะเราจะต้องกิน นี่เห็นไหม อดไม่ไหวต้องกิน อือหือ มีความสุขมาก มีความสุขที่สุดในโลก สิ่งที่เรามีความสุขที่สุด คือ การนอน แล้วก็การกิน มีความสุขมาก
เรากินขนมจีนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะไปเยี่ยมแม่ย่ากันเนาะ วันนี้แดดดีแม่ย่าเขาก็ชวนไปเที่ยวเนาะ แฟนเราไปก่อนแล้วนะ แล้วเราก็จะตาม อุ๊ย เราจะตามแฟนเราไปเนาะ บ้านแม่ย่านะคะ แม่ย่าเราเขาชอบปลูกดอกไม้นะ คนแก่ที่นี่เขาชอบเขาชอบดอกไม้เนาะ โอ้ย เราร้อนนะคะวันนี้ วันนี้เราไม่รู้ว่ากี่องศา ร้อนมากๆ วันนี้นะคะ แดดดีมากๆเลยนะคะโอ้ยร้อนตับจะแตกนะวันนี้ หนาวก็บ่นร้อนก็บ่นนะ คนอะไร เรากลับมาจากบ้านแม่แล้วเราก็นั่งนอกบ้านกันนะคะ เพราะว่าอากาศมันดีเนาะเราก็จะกินไอติมนะคะ <laughs> กาแฟเราสองคนนะคะ แฟนเราเขาหนาวแล้วนะคะเขาเก็บละเตรียมเก็บสัมภาระนะคะ คนนอร์เวย์เนี่ยเขาชอบเก็บเข้าเก็บออกเก็บเข้าเก็บออกอย่างนี้นะคะ เก็บมา